เลขเด่นใต้เลขตัวเดียวงวดวันที่ 1 มีนาคม 3 ตัวมา 1 ตัว 2 8 7 เลขตัวเดียว 8 ปกนิตยสารลาภลอยงวดวันที่ 1 มีนาคม ให้เลขเด่นในตาราง 5 0 8 2 3 ในงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ เลขเด่น 0 เข้าหลักหน่วยล่าง เลขเด่น 17 เข้า 2 ตัวบน นำเลขเด่นในตารางปกนิตยสารลาภลอยจัดเป็นชุด 2 ตัว 2 3 2 5 2 8 2 0 3 5 3 8 3 0 5 8 5 0 8 0 เลขดังสลาก5ภาคงวดวันที่ 1 มีนาคม 10 เลขดังงวดวันที่ 1 มีนาคม 5 9 2 8 9 7 6 8 5 0 8 9 2 5 6 5 2 1 8 4